เอาเลยครับก็กลับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับมีทูอีกเช่นเคยนะครับแล้วเราก็อยู่กันในเกม Fall Guys เหมือนเดิมกับปาร์ตี้น้องหลาม2ตัวนะครับผม โอเค ขวาร้ายซ้ายดีแฮ่ อยู่ทางขวาเลยเราไปครับจังหวะนี้ฮะโดดอย่างเดียวครับ ด่านนี้ไม่มีอะไรมากครับเพียงแค่คุณโดดเก่ง คุณก็จะผ่าน ไปอย่าง easy easy ว้าว ขอแค่คุณโดดเก่งคุณก็จะผ่านไปอย่าง easy easy นะครับคุณผู้ชมฮะอุ้ยอันนี้มี2ก้านเหรอ เอาเลยครับอันนี้แหละ ฮึบโอ้โหผ่านอย่างง่ายดายโอ้โห ใบพัด โดนใบพัดเดี๋ยวตั้งหลักใหม่ครับอุ้ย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 ล้มจะมาเฮ้ย ทำไมมัน เอ้ยนี่มันมีทริคอยู่ผมจำได้ชิดกำแพงเฮ้ยเราเจ็บแล้วจำเราจำได้ว่า แมตช์ที่แล้วเนี่ยเราโดนโอ้โหมันล้มนานจังวะ โอ้โหมันล้มนานมากครับคุณผู้ชมฮะ เราเจ็บแล้วจำครับโอ้โหเจ็บแล้วจำ <laughs> โดนนางปัก <laughs> ไปครับ เราต้องผ่านไป ปะโถเอ้ยอย่าพึ่งโอ้โหมาอันสองเอ้ยโดดก่อนครับคุณผู้ชมฮะ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยครับ เหลือใบพัดครับ น่าจะ easy ครับผม รอบนี้เรามา
โอ้
easy ครับผมเข้าเส้นชัยไปก่อนนะฮะสู่รอบสองนะครับรอยายครับ ยายโดดอุ้ยใบพัดนี่ง่ายนะยายโอ้โห ปิวไปไกลเลย ยายสู้เขาครับ ขอกำลังใจให้น้องหลาม คนละ1ไลค์ครับ โดดยายสวยยายเอ้ยทำไมมันตกอะไรอะ
ย
มันติดอะไรอะเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่ยายเอาใหม่สู้เขายายคนเดียวโอ้โหชิบหายแล้ว เอา มีแววโอ้โหผมได้ <laughs> ความหวังของหมู่บ้านอีกแล้ว ผมได้ไปเผชิญรอบที่สองด้วยตัวคนเดียว น้องหลามตกรอบไปหนึ่งคน
ผัดกัน อุ้ยโคราโคอาล่าน่ารักจัง
มา <laughs> เอาแล้วทำไมตัวนี้มันติดอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย <laughs> มาครับแมป2ขอสวยๆเฮ้ยไม่เอาประตูนะโอ้แมปนี้ครับคุณผู้ชมฮะแมปนี้อีกแล้วนะครับผม มาผมว่าผมน่าจะผ่านได้อย่าง easy easy นะฮะถ้าไม่มีใครมาผลักผมนะ <laughs> อยู่บนนี้ให้นานที่สุดครับแมปนี้ ง่ายๆง่ายๆ easy easy นะฮะ มา รอบ2หมุนแล้วครับโอ้โหหมุนเร็วจัง เราโดดเปลี่ยนอันก่อนครับคุณผู้ชมฮะเราน่าจะเล่นสีเฮ้ยผมเอาชิบหายแล้วผมต้องไปสีน้ำเงิน น้ำเงินก่อนเฮ้ยยังกับอันนี้ครับ อันนี้เสร็จนะฮะเรามีกำแพงแล้วเอ้ยเมื่อกี้มันติดอะไรอ่ะเหมือนมันลื่น เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาเราจะไม่เอาหลังกำแพงเราจะไม่เอาหลังกำแพงนะคุณผู้ชมฮะเอ้ยอย่าดิอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันนะฮะ อย่าดันอย่าดัน เอ้ยไปอันนี้ครับเพราะอันนี้มันกว้างกว่านะฮะเราก็อยู่บนนี้ให้นานที่สุดนะครับ เฮ้ยเอ้ยเราต้องไปสีเหลืองว่ะอย่าดึงสิวะโถ่เอ้ยตกตาลกสีม่วงแล้วครับจังหวะนี้ต้องไปสีม่วงฮะคุณผู้ชมฮะโอ้เราต้องมาเล่นฝั่งนี้ว่ะ โอเค โอเคผมว่าน่าจะผ่านได้นะ ผ่านได้แบบ easy easy นะฮะ อุ้ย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 เอาโหเข้ารอบไปแล้วครับมาผมจะไปแก้แค้นรอบที่3ผมตกรอบ3ตลอดเลยขอด่านแบบ เฮ้ยเอาเลยครับจังหวะนี้นะฮะตื่นเต้นเรามีโอกาสได้แก้มือในรอบ3อีกแล้วครับผมจะไปรอบ4ได้ไหม ขอแค่เข้ารอบ4ครับ Mission Complete ด่านไหนเนาะบัดทีนี้ เฮ้ย อุ้ยด่านนี้ผมว่าผมมีโอกาสมั้งนะ <laughs> ด่านนี้นะครับ เอาว่ะ วิ่งตรงไปอย่างเดียวครับแล้วหลบสิ่งกีดขวางนะฮะผมตกรอบ3ด่านนี้นี่แบบที่แล้วอะโอเคมา เครื่องมันร้อน แค่ช่วงแรกเปิดช่วงแรกดีนี่คือได้เปรียบโอ้โหแล้วเราอยู่ข้างหน้าด้วยครับคุณผู้ชมฮะผมว่าโอกาสรอดสูงว่ะขวาร้ายซ้ายดีเพราะฉะนั้นเราจะไปทางขวาครับ เฮ้ยกล้วยสวยครับลงมาอย่างสวยๆฮะจังหวะนี้นะครับดูทางกล้วยให้ดีครับดูทางกล้วยให้ดีนะฮะ รอบที่แล้วเป็นแตงโมรอบนี้เป็นกล้วยนะครับ เป็นกล้วยแล้วครับโอ้สวยครับเรามาดีมากครับจังหวะนี้ฮะเราโดนแล้วครับกำลังจะบอกว่ายังไม่เคยโดนเราโดนอีกรอบครับเฮ้ยไม่นะไม่นะฉันไม่ยอมอย่าดึงอย่าดึงกันอย่าดึงกันเฮ้ยเฮ้ยกล้วยโอ้โหอันนี้นี่หลบครับหลบตรงกลางฮะ ไม่นะครับไม่นะอย่าโดนอย่าพึ่งไม้โอ้โห โอ้ย
กินได้
เฮ้ยไม้ โอ้ยเฉียวไปครับโอ้โหกล้วยโอ้โหผมว่าเหลือไม่กี่คนแล้วโอ้โหยังจะโดนกล้วยอีก โอ้ผมว่าผมไม่ได้ โอ้ยผมว่าผมไม่รอดแล้วว่ะคุณผู้ชม ผมว่าผมจบแล้วว่ะโอ้โหเปิดอย่างสวยตกรอบ3อีกแล้ว โอ้ ยโดนกล้วย โดนกล้วย โอ้โหเปิดตัวมาดีตกมาตายตอนสุดท้ายกล้วยอัดหน้า เอาเลยครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกม Fall Guys นะฮะ คือเราพยายามไปให้ถึงรอบ4นะครับผมแต่เรามาตกรอบ3ตลอดเลยฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปฝึกฝีมือมาก่อนนะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมจะกลับมาแก้แค้นอย่างแน่นอนนะครับผม เอาเลยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันสัปดาห์หน้านะครับผม See you next week. Bye.
บาย
Yeah.